ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา
สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเข้าจังหวะเพลงหนอนผีเสื้อเด็กๆเคยเต้นกันหรือยังคะ เคยเต้นแล้วค่ะ เคยเต้นแล้วเดี๋ยวเด็กๆเต้นตามคุณครูเต้นนะ น่ารักมาก
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 ใบไม้ออกกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้าน้อยก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไป ใบไม้ออกกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้าน้อยก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งเนิ่นนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบายเจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วหนอดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บิน ไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าสวยจังเลย ผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อ ซึ่งวงจรชีวิตของผีเสื้อมีทั้งหมด สี่ ระยะ ระยะที่หนึ่งระยะไข่ จะมีอายุประมาณ เจ็ด วัน ไประยะที่สองจะเป็นระยะหนอน มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน พอจากหนอนเราก็ไปเป็นดักแด้ ดักแด้เนี่ยจะนอนนิ่งอยู่บนกิ่งไม้เลย มีอายุประมาณ ยี่สิบ วัน ใช่อยู่บนกิ่งไม้ พอเป็นดักแด้ปุ๊บ ก็กลายเป็นผีเสื้อในระยะที่สี่ เป็นผีเสื้อที่มีปีกบินได้แบบนี้เลย สวยงาม
ก็จะมีอยู่เลย
อ่ะ
หลายเจ้าด้วย
เก่งมาก เดี๋ยวเรามาทบทวนกันว่าสี่ระยะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆพูดตามนะ ระยะที่หนึ่งไข่ อ่ะระยะที่สองหนอน ระยะที่สามดักแด้ ระยะที่สี่ผีเสื้อ เก่งมากค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูเติ้ลจะเรียกเด็กที่น่ารักออกมาหาระยะที่หนึ่งว่าไข่อยู่ตรงไหน ระยะที่สองหนอนอยู่ตรงไหน ระยะที่สามดักแด้อยู่ไหน และระยะที่สี่ผีเสื้ออยู่ตรงไหนนะ เด็กคนไหนน่ารักอึ๊บ อึ๊บแล้วใช่ไหมอ่ะ คนที่หนึ่งน้องฉลามลุกมาลูก น้องฉลามครับ ระยะที่หนึ่งคืออะไร ดังๆ อะไรลูก ไข่ ระยะที่หนึ่งไข่อ่าไหนฉลามลองหาซิว่าไข่อยู่ไหนลูก ส่องดูซิ ไหนนะ ไหนใช่หรือเปล่านะ ใช่ไหมลูก ใช่ใช่ไหมคะ โอ้ฉลามเก่งมากเลยลองดูซิไข่อยู่ไหน โอเค อ่า ต่อไป ฉลามนั่งตรงนี้ลูก ระยะที่สอง ระยะที่สองอะไรนะลูก หนอน ระยะที่สองหนอน อ่า น้องไอชาออกมาลูก อ่ะ น้องไอชาลองหาซิหนอนอยู่ไหนลองส่องดูสิ ไหนคะลูก ไหนเจอไหมเอ่ย ชี้สิลูกชี้อยู่ไหนหนอนอยู่ตรงนี้ โอ้ เก่งมากเลยระยะที่สองเป็นหนอนนะลูกนะ อ่าน้องไอชาเจอหนอนแล้ว ต่อไประยะที่สี่ระยะอะไรนะลูก เสื้ออ่าน้องกล้องออกมาหาผีเสื้อให้ครูเติ้ลหน่อยผีเสื้ออยู่ตรงไหน ส่องดูสิส่องดูสิเจอยัง ไหนชี้ผีเสื้ออยู่ไหนคะอ่าไหนลองส่องดูใช่ผีเสื้อไหมนะ เก่งมากผีเสื้ออยู่นี่เอง โอเค
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
เด็กๆคะ
กระดึบกระดึบ
เราเรียนรู้เรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อกันไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปทำศิลปะกันดีกว่า
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา
กิจกรรมกลางแจ้งเราจะวิ่งค่ะส่งต่อวงจรผีเสื้อ หนอน ส่งให้คนต่อไปส่วนน้องสกายน้องสกายอุ้มดักแด้ไปส่งให้น้องพีน้องพีก็ อุ้มดักแด้ไปส่งให้คนต่อไปโอเคนะ มาเลย
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบิน ไปบินมา
เด็กๆ คะ ต่อไปเป็นเกมการศึกษา อันนี้ครูเติ้ลจะให้เด็กๆต่อจิ๊กซอว์ผีเสื้อ เราสามารถถอดออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวคุณครูเติ้ลน่ะจะเอาจิ๊กซอว์ถอดออกมาหมดเลย แล้วให้เด็กๆประกอบเป็นรูปผีเสื้อ โอเคไหม
โอเค
เรามาทำกันเลย
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย